สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chanon Podcast ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่เอ่อฟังดูแล้วแทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ คือมันมีข้อมูลล่าสุดที่เปิดเผยออกมาจากสถาบันในสหรัฐเองเลย ซึ่งมันกำลังจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อเกมอำนาจระหว่างจีนกับอเมริกาไป ไปโดยสิ้นเชิง เพราะมันชี้ว่าประเทศที่ได้รับเงินทุนแล้วก็สินเชื่อจากจีนมากที่สุดในโลก ไม่ใช่ประเทศในแอฟริกาหรือเอเชียที่เราคุ้นเคยกัน แต่กลับกลายเป็นสหรัฐอเมริกาเองครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกเลยนะคะ เพราะภาพจำที่เรามีมาตลอดก็คือ สหรัฐคือคนที่คอยเดินสายเตือนประเทศต่างๆ ให้ระวังสิ่งที่เรียกว่ากับดักหนี้ของจีน แต่ข้อมูลชุดนี้กลับบอกเราว่า ในสนามหลังบ้านของตัวเอง สหรัฐกลับเป็นผู้เล่นที่รับเงินทุนก้อนใหญ่ที่สุด มันคือความย้อนแย้งที่แบบว่าน่าทึ่งมาก และทำให้เราต้องตั้งคำถามเลยว่า นี่คือเกมซ้อนเกมที่มันซับซ้อนขนาดไหนกันแน่
ครับ ประเด็นคือเงินก้อนมหึมานี้มันเข้าไปอยู่ในส่วนไหนของสหรัฐ แล้วทำไมภาพที่เราเห็นถึงไม่เหมือนกับกรณีของศรีลังกาที่ต้องเสียท่าเรือไป วันนี้เราจะมาค่อยๆ คลี่เอกสารวิจัยชิ้นนี้ดูกันทีละชั้นเลยครับ เพื่อทำความเข้าใจว่านี่คือการลงทุนทางเศรษฐกิจธรรมดา หรือเป็นยุทธศาสตร์การแทรกซึมที่ส่งผลต่อความมั่นคงของโลก และแน่นอนว่ามันสะท้อนกลับมาถึงประเทศไทยอย่างไร
เรื่องทั้งหมดมันเริ่มต้นจากตัวเลขชุดหนึ่งที่สถาบัน EdData เผยแพร่ออกมาค่ะ เป็นการรวบรวมข้อมูลการให้สินเชื่อของจีนทั่วโลก ย้อนหลังไปกว่า ยี่สิบ ปีเลย
เอาละครับ มาเริ่มแกะรอยจากข้อมูลหลักกันเลย ตัวเลขที่ว่ามันใหญ่ขนาดไหนครับ
จากปี สองพัน ถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ จีนปล่อยเงินทุนและสินเชื่อให้โครงการต่างๆ ทั่วโลกไปแล้วกว่า สองจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นตัวเลขที่ใหญ่มาก ใหญ่จนจินตนาการตามได้ยากเลย แต่ส่วนที่น่าตกใจที่สุดไม่ใช่ขนาดของเงินนะคะ แต่คือปลายทางของเงินก้อนนั้น
ซึ่งก็คือสหรัฐอเมริกา
ใช่ค่ะ
ด้วยมูลค่ากว่า สองแสนล้านดอลลาร์แซงหน้าทุกประเทศไปเลย ผมว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก มันเหมือนกับว่าจีนกำลังเปลี่ยนสนามรบ จากเดิมที่เน้นไปที่ประเทศกำลังพัฒนา ตอนนี้กลับมุ่งเป้าไปที่ใจกลางของมหาอำนาจตะวันตกโดยตรง เพราะข้อมูลบอกว่าเงินทุนกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนเนี้ยถูกโยกยังประเทศรายได้สูงอย่างสหรัฐ อังกฤษ แล้วก็เยอรมนี
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า บทบาทของจีนได้เปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ จีนไม่ได้เป็นแค่โรงงานของโลกอีกต่อไป แต่กำลังสวมหมวกใบใหม่ ในฐานะนายธนาคารของโลก และการเปลี่ยนเป้าหมายการลงทุนครั้งนี้ มันมีเหตุผลเชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องผลตอบแทนทางการเงินธรรมดาธรรมดาค่ะ
อืม แล้วเหตุผลเบื้องหลังคืออะไรครับ ทำไมต้องเป็นประเทศที่ร่ำรวยแล้วก็เป็นคู่แข่งของตัวเองอยู่แล้วด้วย มันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่
เพราะในเกมระยะยาวมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินค่ะ แต่มันเป็นเรื่องของการเข้าถึงหัวใจของระบบเศรษฐกิจโลก การลงทุนในประเทศพัฒนาแล้ว โดยเฉพาะสหรัฐ มันให้ผลตอบแทนที่ อาจจะประเมินค่าเป็นตัวเงินไม่ได้ นั่นก็คือการเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูง ลองนึกภาพตามนะคะ ศูนย์กลางของนวัตกรรมเซมิคอนดักเตอร์ ไบโอเทค เอ ไอ หรือว่าหุ่นยนต์ ล้วนอยู่ที่สหรัฐทั้งนั้น การส่งเงินทุนเข้าไปก็เหมือนกับการส่งหน่วยสอดแนมเข้าไปอยู่ในใจกลางของระบบนิเวศทางเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดในโลกเลย
พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับ แต่ก็เกิดคำถามสำคัญตามมาทันทีเลยว่า สรุปแล้วสหรัฐเป็นหนี้จีนจริง ๆ หรือเปล่าครับทำไมเราถึงไม่เห็นข่าวว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังจะผิดนัดชำระหนี้ หรือต้องยกสนามบิน เจ เอฟ เค ให้จีน เหมือนที่เราเคยได้ยินในประเทศอื่น
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ และนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกัน ความจริงก็คือโครงสร้างของเงินทุนที่ไหลเข้าสหรัฐ มันแตกต่างจากกรณีของศรีลังกา หรือประเทศในแอฟริกาโดยสิ้นเชิง เราอาจจะต้องแบ่งประเภทของเงินทุนจีนให้ชัดเจนก่อนค่ะ
หมายความว่าเงินกู้ที่เราได้ยินกันมันมีหลายรูปแบบอะครับ
ใช่ค่ะ รูปแบบแรกเลยคือหนี้รัฐบาลโดยตรง อันนี้คือแบบที่เราคุ้นเคยกันดี รัฐบาลของประเทศหนึ่งไปกู้เงินจากธนาคารของรัฐบาลจีนโดยตรง มีการเซ็นสัญญาระหว่างรัฐต่อรัฐ ซึ่งถ้าจ่ายหนี้ไม่ได้ ก็จะเกิดการเจรจาต่อรองเรื่องทรัพย์สินของชาติอย่างท่าเรือหรือสนามบินได้ ซึ่งขอเน้นย้ำตรงนี้เลยนะคะว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐ
โอเค ชัดเจนครับว่าไม่ใช่แบบนั้น แล้วแบบที่เกิดในสหรัฐมันเป็นยังไงครับ มันไม่ใช่การกู้ยืมระหว่างรัฐบาล แล้วเงินมันมาจากไหนไปที่ไหน
สิ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐคือรูปแบบที่ สอง ค่ะ มันไม่ใช่หนี้สาธารณะ แต่เป็นสินเชื่อหรือเงินทุน ที่ธนาคารของรัฐบาลจีนอย่างเช่น China Development Bank ปล่อยให้กับบริษัทเอกชน และโครงการต่างๆ ที่ดำเนินงานอยู่ในแผ่นดินสหรัฐค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือการทำธุรกรรมในระดับภาคเอกชน ไม่ใช่รัฐต่อรัฐ พูดง่ายๆ คือรัฐบาลสหรัฐไม่ได้เป็นคนไปกู้เงินโดยตรงเลย
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นมันจึงไม่มีความเสี่ยงโดยตรง ที่จีนจะเข้ามามีอิทธิพลเหนือทรัพย์สินสำคัญของประเทศแบบที่เราเห็นในข่าว ถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้น โครงการที่ได้รับเงินทุนเหล่านี้มีตั้งแต่ โครงการท่อส่งก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ การปรับปรุงและขยายสนามบิน การสร้าง Data Center ไปจนถึงการให้ทุนโดยตรงกับบริษัท Tech Startup ของอเมริกา ในอุตสาหกรรมที่อ่อนไหวมาก ๆ อย่างเซมิคอนดักเตอร์ ไบโอเทค หรือเทคโนโลยีหุ่นยนต์ค่ะ
แปลว่ามันไม่ใช่ภาพของรัฐบาลสหรัฐที่เป็นลูกหนี้จีน แต่เป็นภาพที่ระบบเศรษฐกิจของสหรัฐ ทั้งโครงสร้างพื้นฐานและภาคเทคโนโลยี ถูกเงินทุนจากจีนแทรกซึม และผูกโยงเข้าไปอย่างลึกซึ้ง ผ่านกลไกภาคเอกชนที่ซับซ้อน และตรวจสอบได้ยากกว่ามาก มันเหมือนเหมือนการเดินเกมใต้ดินมากกว่า
คำว่าแทรกซึมอาจจะฟังดูแรงนะคะ แต่ในทางยุทธศาสตร์แล้วมันก็ใกล้เคียงค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกว่าการเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ธรรมดามาก
พอเห็นโครงสร้างแบบนี้แล้วมันเหมือนดาบสองคมจริง ๆ นะครับ ในแง่หนึ่ง เงินทุนจีนก็เข้ามาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โครงการใหญ่ ๆ ที่ติดขัดเรื่องงบประมาณในประเทศก็เดินหน้าต่อได้ บริษัทเทคโนโลยีก็ได้เงินมาโตเร็วขึ้น มันก็ดูมีข้อดี
แน่นอนค่ะ ฝั่งโอกาสมันชัดเจนมาก มันคือการอัดฉีดเงินทุนมหาศาลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโดยตรง ซึ่งในระยะสั้นมันก็ช่วยกระตุ้นการจ้างงานและการเติบโตได้
แต่ทำไม ทำไมฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐ ถึงมองว่านี่คือภัยคุกคามระดับชาติ หรือ national security threat ทำไมเพนตากอนถึงนั่งไม่ติดเก้าอี้กับเรื่องนี้ครับ
เพราะเมื่อมองในเกมยาว ความเสี่ยงมันมีนัยยะที่ลึกซึ้งกว่าข้อดีในระยะสั้นมากค่ะ เราพอจะแบ่งความเสี่ยงหลักๆ ได้ สี่ ด้านด้วยกัน ด้านแรกเลยคือ การเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของชาติ ลองนึกดูนะคะว่า ถ้าธนาคารของรัฐบาลจีนเป็นเจ้าหนี้หรือผู้ให้ทุนหลักในโครงการท่อส่งก๊าซ สนามบินหรือ Data Center มันไม่ได้จบแค่เรื่องเงิน แต่มันอาจหมายถึงการที่จีนสามารถเข้าถึงข้อมูลเชิงลึก หรือเลวร้ายที่สุดคือมีอิทธิพลต่อการดำเนินงานของระบบเหล่านี้ได้
โอ้โห มันเหมือนกับการเปิดประตูหลังบ้านให้คู่แข่งเข้ามาเดินสำรวจแผนผังโครงสร้างภายในทั้งหมดเลย ไม่จำเป็นต้องใช้ขีเป็นอาวุธ แค่รู้ว่าวาล์วสำคัญอยู่ตรงไหนก็พอ
ภาพนั้นเลยค่ะ ความเสี่ยงประการที่ สอง คือ อิทธิพลในบริษัทเทคโนโลยี นี่คือสิ่งที่สหรัฐกังวลมากที่สุด การที่จีนเข้าไปถือหุ้น หรือให้เงินทุนกับบริษัทเทคโนโลยี ไม่ว่าจะด้าน เอ ไอ หรือ Biotech มันอาจเป็นช่องทางให้จีนเข้าถึงงานวิจัย เทคโนโลยี หรือแม้แต่ตัวบุคลากรที่เป็นหัวใจของความได้เปรียบในการแข่งขันของสหรัฐได้เลย
ฟังดูเหมือนเป็นยุทธศาสตร์การจารกรรมทางเทคโนโลยีที่ที่ถูกกฎหมาย โดยใช้เงินทุนของรัฐเป็นเครื่องมือ แต่บริษัทอเมริกันไม่มีระบบป้องกันหรือตรวจสอบเรื่องพวกนี้เลยเหรอครับ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่อ่อนไหวขนาดนี้
น่าจะมีนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ คือที่มาของความเสี่ยงประการที่ สาม ความโปร่งใสที่ต่ำมาก รายงานชิ้นนี้ชี้ว่าการลงทุนจำนวนมากของจีนใช้โครงสร้างที่ซับซ้อน ผ่านบริษัทนอกอาณาเขต หรือ offshore company ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อปกปิดแหล่งที่มาและเจ้าของเงินทุนที่แท้จริงทำให้รัฐบาลสหรัฐติดตามและตรวจสอบได้ยากมากว่าเงินก้อนนี้มาจากไหน และใครคือผู้มีอำนาจตัดสินใจตัวจริงที่อยู่เบื้องหลัง
และข้อสุดท้าย ดูเหมือนจะเป็นปัญหาทางการเมืองโดยตรงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ประการสุดท้ายคือการสูญเสียความน่าเชื่อถือบนเวทีโลก มันเป็นความย้อนแย้งที่ทำลายจุดยืนของสหรัฐเอง เมื่อคนที่คอยชี้นิ้วเตือนประเทศอื่นเรื่องกับดักหนี้จีน กลับกลายเป็นผู้รับเงินรายใหญ่ที่สุดเสียเอง มันทำให้อำนาจทางการทูตในการกดดันประเทศอื่นลดลงทันที เพราะใครๆ ก็สามารถย้อนกลับมาได้ว่า แล้วคุณล่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลยครับว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นประเด็นใหญ่ มันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันคือเกมแห่งอิทธิพลและอำนาจต่อรองในระยะยาว และถ้าเรื่องนี้กำลังเกิดขึ้นในใจกลางของสหรัฐเอง คลื่นใต้น้ำลูกนี้มันต้องส่งผลกระทบไปทั่วโลกแน่นอน
แน่นอนค่ะ ปรากฏการณ์นี้มันกำลังเปลี่ยนภูมิทัศน์ของโลกทั้งใบเลย
ถ้าอย่างนั้นเรามาขยายภาพดูกันหน่อยครับว่า เมื่อมหาอำนาจอันดับหนึ่งยังต้องพึ่งพิงเงินทุนจากคู่แข่ง มันส่งผลกระทบต่อคู่เล่นอื่นในสนามนี้อย่างไรบ้าง โดยเฉพาะกับตัวจีนเอง และที่สำคัญคือประเทศอย่างไทยจะวางตัวอย่างไรในสมการนี้ครับ
สำหรับจีนนะคะ นี่คือชัยชนะเชิงยุทธศาสตร์แบบนุ่มนวลหรือซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังมาก มันคือการยกระดับสถานะของตัวเอง จากโรงงานไปสู่นายธนาคารของโลก เพิ่มอำนาจต่อรองทางการเมือง และที่สำคัญที่สุดคือ ค่อยๆ ผลักดันให้เงินหยวนมีบทบาทในระบบการเงินโลกมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องใช้กำลังทหารแม้แต่น้อยเลยค่ะ
แล้วประเทศอื่นๆล่ะครับ โดยเฉพาะพันธมิตรของสหรัฐในยุโรป เขามองเรื่องนี้กันอย่างไร
มุมมองของประเทศพัฒนาแล้วเริ่มเปลี่ยนไปค่ะ จากที่เคยกลัวหรือตั้งแง่กับเงินทุนจีน ตอนนี้อาจจะเริ่มมองว่านี่คือโอกาสที่จะเข้าถึงแหล่งทุนขนาดใหญ่และรวดเร็ว ซึ่งบางทีมีเงื่อนไขที่ยืดหยุ่นกว่าสถาบันการเงินของตะวันตกด้วยซ้ำ เราอาจจะได้เห็นการแข่งขันเพื่อดึงดูดเงินทุนจากจีนมากขึ้น แต่แน่นอนว่ามันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่ทุกประเทศต้องประเมินอย่างละเอียดถี่ถ้วน
มาถึงจุดที่ใกล้ตัวเราที่สุด ประเทศไทยครับ เราอยู่ในจุดไหนของเกมนี้
สำหรับประเทศไทย เราอยู่ในจุดที่น่าสนใจและท้าทายมากค่ะ อย่างแรกเลยคือ ไทยจะกลายเป็นเป้าสายตามากขึ้น เพราะเราอยู่ในกลุ่มประเทศรายได้ปานกลางสูง ที่จีนกำลังสนใจจะเข้ามาลงทุนทั้งในโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยี อย่างที่สองคือ โอกาสด้านเงินทุน เราอาจจะเห็นเงินทุนจากจีนไหลเข้ามาในโครงการพัฒนาระบบราง พลังงานสะอาดหรือโลจิสติกส์มากขึ้น ซึ่งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มหาศาล
ฟังดูเหมือนเป็นโอกาสที่ดี แต่แน่นอนว่าทุกโอกาสย่อมมาพร้อมกับความเสี่ยง
ถูกต้องค่ะ และนี่คือความเสี่ยงที่เราต้องบริหารจัดการอย่างชาญฉลาดที่สุด นั่นคือเราต้องมีกติกาที่ชัดเจนและรัดกุม เพื่อป้องกันไม่ให้จีนเข้ามามีอิทธิพลเหนือโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของชาติ ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือระบบดิจิทัล หรือความมั่นคงด้านพลังงาน และสุดท้ายคือ ความท้าทายในการรักษาสมดุล ประเทศไทยอยู่บนเส้นด้ายที่ต้องดำเนินนโยบายอย่างฉลาด เพื่อดึงประโยชน์จากทั้งสองมหาอำนาจ โดยที่ไม่เอนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง จนเสียสมดุลทางยุทธศาสตร์ไป
พอจะสรุปภาพรวมทั้งหมดที่คุยกันมาให้กระชับอีกครั้งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ใจความสำคัญก็คือ หนึ่ง. สหรัฐคือผู้รับเงินทุนจากจีนรายใหญ่ที่สุดในโลกจริง แต่ไม่ใช่หนี้ระหว่างรัฐบาล สอง. เงินทุนจีนได้แทรกซึมเข้าไปในระบบเศรษฐกิจและภาคเทคโนโลยีของสหรัฐ ผ่านกลไกภาคเอกชนอย่างลึกซึ้ง และ สาม. สถานการณ์นี้เป็นทั้งโอกาสทางเศรษฐกิจ และความเสี่ยงใหญ่หลวงต่อความมั่นคงของสหรัฐในเวลาเดียวกัน
และสุดท้าย
สุดท้ายคือจีนได้ประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ มหาศาลจากการเปลี่ยนบทบาทนี้ ขณะที่ประเทศอื่น ๆ รวมถึงไทยจำเป็นต้องปรับตัวและคิดอย่างรอบคอบอย่างยิ่งในการรับมือกับสมการอำนาจโลกที่เปลี่ยนไปนี้ค่ะ
เป็นการเจาะลึกที่ทำให้เห็นภาพความซับซ้อนของเกมมหาอำนาจยุคใหม่ได้ชัดเจนมากเลยครับ
ก่อนจะจบกันไปมีมุมมองอะไรอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อไหมครับ
ค่ะ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายว่าปรากฏการณ์นี้เป็นสัญญาณเตือนว่า โลกปัจจุบันถูกผูกโยงกันด้วยเงินทุนมากกว่าอุดมการณ์ในเมื่อมหาอำนาจอันดับหนึ่งอย่างสหรัฐ ยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงการพัวพันทางเศรษฐกิจอย่างลึกซึ้งกับจีนได้คำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับประเทศอื่น ๆ รวมถึงประเทศไทย จึงอาจไม่ใช่การเลือกข้างว่าจะอยู่กับใคร แต่คือจะตั้งกติกาของตัวเองอย่างไร เพื่อบริหารความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยที่ยังสามารถรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของตนเองไว้ได้ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ทุกประเทศต้องตอบให้ได้ในทศวรรษนี้ค่ะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่เฉียบคมและชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบครับ และถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Chanon Podcast เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ